อยู่กับผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ
บริการดีมาก
บริการทุกระดับประทับใจ
น้องแจ็คดูแลดีมากเลย
เต็ม10ครับ ดีทุกอย่าง
ประทับใจค่ะ
ประทับใจครับ
บริการได้อย่างดี
บริการดีนะครับ
ประทับใจมากครับผม
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด
ซื้อได้ซื้อครับกับรถ Everest 10 นะครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ในราคาเพียง1.2 ล้านนิดๆเท่านั้น ได้ชุดแต่งแบบคันนี้จัดเต็มไปเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูสเปครถ ชุดแต่งรถรอบคันว่ามีอะไรแถมมั่งเน้นย้ำนะครับว่าแถมมีอะไรบ้างนะครับ ขอเล่าลูกค้าผม นิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าผมนะครับ ก็เป็นในส่วนของอาชีพที่ออกรถค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ผมแจ็คแป๊บเดียวดันให้จนจบนะครับ ออกมาแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะครับ ไม่ว่าเคสลูกค้าจะยากแค่ไหนติดอะไรมาคุยกันครับ มีกี่ธนาคารผมดันให้ทุกธนาคาร ดันจนจบออกมาเป็นแบบคันนี้เลยหล่อๆแบบคันนี้เลยเนาะก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ให้แจ็คดูแลนะครับ มาดูสเปคคันนี้กันนิดนึงนะครับ ในรุ่นนี้เนาะเป็น Everest 10 อยู่แล้วตามที่โจหัวไปนะครับ แต่งเต็มแบบนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมรอบคันนะครับ มาพูดที่เครื่องยนต์กันก่อน เครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แล้วก็ มาในส่วนของภายในเนี่ยก็ค่อนข้างครบครันในส่วนของออปชันในสำหรับรุ่นนี้นะครับ เรามาดูชุดแต่งกันเลยว่าประกอบไปด้วยอะไร ใส่ล้อลงองค์ลงเครื่องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่เห็นเลยอันแรกก็จะเป็นกระจังหน้าแลนดอนนะครับ เป็นสง่าราศีเลยสำหรับ Ford Everest ของเรานะครับ ตรงนี้กระจังหน้าเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบมากๆเลย ตอนนี้น่าจะประมาณ 4-5 แบบแล้วนะครับ แต่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยสำหรับกระจังหน้าแลนดอน มีไฟ 3 จุดสีส้มนะครับ ตรงนี้ตรงโลโก้ Ford เนี่ยเราสามารถเลือกทำสีได้นะครับว่าชอบเป็นสีแบบไหน สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว จัดได้หมดเลย เพียงแค่ลูกค้าเอ่ยมานะครับ มาในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็เป็นในส่วนของสเกิร์ตหน้าวิกเตอร์นะครับ สเกิร์ตอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีโทนดำเงาทั้งคันนะครับ ก็จะแต่งออกมาคุมโทนดำเงาทั้งคันแบบคันนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้าแน่นอนไฟหน้ารุ่นนี้เป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีไฟ daylight ให้ในตัวนะครับ กลางวันเนี่ยครับก็อย่างที่เห็นเนาะไฟหน้าเขาก็จะไม่เปิดให้จะเป็นไฟ daylight ที่ส่องแสงสว่างให้นะครับ พอมืดเดี๋ยวไฟหน้าออโต้เขาจะเปิดให้ แล้วตรงไฟ daylight เขาก็จะ drop แสงลงให้ และที่สำคัญในรุ่นนี้ยังมีไฟช่วยส่องสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยให้ด้วยเป็นไงครับจ้าบเลยหักพวงมาลัยไปด้านขวานะครับ ไฟตัดหมอกติดให้ หากพวงมาลัยไปด้านซ้าย ไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดให้นะครับ ก็ช่วยให้เรามองทางได้ดีขึ้น ดูทัศนวิสัยได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มาในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราเลือกใส่เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ คันนี้มีออฟเซ็ตให้นิดนึงนะครับ ก็ทำให้ดูเต็มดูอิ่มดูอ้วนออกมานะครับ รัดด้วยยาง GT นะครับ เป็นยาง All Terrain นะครับ ขนาดยาง 275 55 20 นะครับ ใส่แล้วดูอ้วนอิ่มเต็มนะครับ ก็หล่อแบบคันนี้เลยเนาะ มาในส่วนของด้านข้าง คันนี้มันเป็นรถสีดำนะครับ ที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ เบ้ามือจับกันรอยนะครับ เวลาเราล้วงเปิดประตูเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ มีเล็บยาวล้วงเปิดประตูเนี่ย ตรงนี้ก็จะช่วยกันรอยได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเราก็มีให้นะครับ ก็ล้อแม็กขอบ 20 เหมือนกันเลยนะครับ ยางก็ใส่ให้เหมือนกันเลยนะครับ ในส่วนของ ไฟท้ายนะครับ โดยปกติแล้วไฟท้ายของEverest 10เนี่ยเขาจะเป็นไฟแค่ LED แค่ตรงนี้นะครับ อันนี้จัดการครับ เปลี่ยนทั้งโคมเป็นเหมือน Everest Sport Titanium Platinum เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเราเปลี่ยนไฟท้ายให้ลูกค้านะครับ เป็นแบบ Full LED เป็นไฟ Signature นะครับของเราเนาะ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ สเกิร์ตหลังปกติแล้วจะเห็นตรงนี้เป็นสี โครเมียม อันนี้เราก็จัดการทำเป็นสีดำคุมโทนให้นะครับ สเกิร์ตข้างหลังก็เป็นสเกิร์ต Victor V2 นะครับ ก็คุณคุมโทนเป็นดำเงาตัดดำด้านนิดหน่อยนะครับทำให้รถดูมีมิติยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้และที่สำคัญครับภายในนะครับ แน่นอนก็เรียบหรูนะครับสำหรับ Everest 10 ใช้งานได้ดีนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของเราที่ออปชันมาให้ครบครันนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังแท้นะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยก็เป็นขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ หน้าจอหลังพวงมาลัยเป็นขนาด 8 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วในรุ่น Everest 10 นะครับ ก็มีกล้องถอยให้เนาะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายให้นะครับ แล้วก็ มาในส่วนของถัดลงมาจากหน้าจอนิดนึงก็จะเป็นส่วนของเกียร์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ ในรุ่นเริ่มต้นของเราก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้แล้วนะครับ จริง ๆ แล้วใช้งานได้ครบครันเลยนะครับ กล้องถอยก็มีให้ เซ็นเซอร์ก็มีให้นะครับสำหรับรุ่น Everest 10 นะครับ ขาดไปอย่างหนึ่งนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้ากลับเข้ามาติดเพิ่มนะครับ ก็อันนี้แถมให้ลูกค้าเลยนะครับสำหรับชุดแต่งแบบคันนี้ในราคาเพียง1.2 ล้านนิดๆนะครับ ซื้อได้ซื้อครับกับสำหรับราคานี้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ จะมีอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่แจ็คขายเท่านี้แหละ1.2 ล้านนิดๆไม่ข้ามล้านสามนะครับสำหรับ Ford Everest 10 นะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้แถมไปเลยทั้งคันแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากปรึกษาเคสนะครับ อยากจัดไฟแนนซ์ติดอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาแจ็คได้เลยนะครับ เคสเนี้ยเป็น case study เลยนะครับ แต่แจ็คก็ทำมาหลายเคสแล้วเนาะที่ช่วยดันลูกค้าจนจบรับรถแต่งออกมาหล่อๆแบบคันนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ 0944024441 ครับ แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ